นักงานเลขาธิการวุฒิสภาได้รับแจ้งจากพลเอกเลิศฤทธิ์เวชสวรรค์ สมาชิกวุฒิสภาอายุ 74 ปี ไปตรวจเชื้อเมื่อ 24 มิถุนาและทราบผล 25 มิถุนาว่าติดเชื้อโควิด ขณะนี้ทางสภาได้แจ้งให้สมาชิกที่ได้ใกล้ชิดหรือพบเจอกับพลเอกเลิศฤทธิ์ให้กักตัวแล้วเฝ้าสังเกตอาการแล้วนะครับและให้เข้าไปรับการตรวจหาเชื้อตามมาตรการต่อไป จุดที่น่าสนใจก็คือไทม์ไลน์เนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
วันจันทร์ 21 มิถุนายน
วันนั้นท่านพลเอกเลิศฤทธิ์ท่านลาประชุมวุฒิสภานะคะท่านว่าท่านไม่ค่อยสบายท่านก็เลยอยู่ที่บ้านทั้งวันไม่ได้เจอใคร
อันนี้คือไม่ค่อยสบายแต่ไม่ได้บอกว่ามีไข้หรือไม่ประการใดนะฮะ
ค่ะ
22 มิถุนายนวันอังคาร
มาประชุมร่วมรัฐสภาค่ะห้องประชุมฝั่งสส ก็จะมีเจ้าหน้าที่สำนักการประชุมของวุฒิสภามีข้าราชการบำนาญมาพาท่านไปเซ็นชื่อพอท่านเซ็นชื่อเสร็จเนี่ยท่านไปพบกับอีก2ท่านนะคะนั่นก็คือคุณปิยพันธ์นิมมานเหมินและพลเอกไพโรจน์พานิชสมัย
เป็นสวนะครับ
ค่ะเจอสวอีก2ท่านแล้วพากันเดินคุยกันไปที่ห้องอาหารเพื่อไปรับข้าวกล่อง
และ
และวันนั้นท่านก็บอกว่ารู้สึกเวียนหัวมีไข้ก็เลยกลับบ้าน
วันพุธ 23 มิถุนายนก็ยังมาร่วมประชุมรัฐสภา
ท่านก็มาประชุมอีก ใช่ค่ะห้องประชุมฝั่งสสเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่สำนักการประชุมวุฒิสภามาพาท่านไปลงชื่อเหมือนเดิมท่านรู้สึกมีไข้กลับที่พักจนกระทั่งบ่ายของวันที่ 23 มิถุนายนนั่นแหละค่ะทราบว่าภรรยาของท่านติดเชื้อ
บ่ายวันที่วันพุธรู้ว่าภรรยาติดเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาก็ลาประชุมร่วมรัฐสภาไปโรงพยาบาลพระมงกุฎเพื่อตรวจเชื้อโควิด ที่โรงพยาบาล จนกระทั่ง 10:30 นก็กลับที่พักไม่ได้พบปะใคร
ไม่ได้เจอใคร
วันศุกร์ 25 มิถุนายนน้องไบรท์
บ่าย 2 โมงโรงพยาบาลพระมงกุฎโทรมาแจ้งผลการตรวจนะคะว่าพลเอกเลิศฤทธิ์ติดโควิด -19 และโรงพยาบาลพระมงกุฎก็รับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้ว
จุดสำคัญก็คือว่าตั้งแต่เมื่อวันอังคารกับวันพุธ ผมไม่แน่ใจว่าท่านมีไข้หรือไม่ประการใดเนี่ยนะรู้แต่ว่าวันพุธตามไทม์ไลน์เนี่ย ช่วงหลังจากมาร่วมประชุมรัฐสภา ตอนมารับไปลงชื่อตอนนั้นรู้สึกว่ามีไข้ก็เลยเดินทางกลับที่พัก
ค่ะ
แล้วช่วงบ่ายทราบว่าภรรยาติดโควิดใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นจุดสำคัญแต่ท่านเขารักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ขณะที่ทางสภาก็แจ้งกันทันทีทีเดียวว่าใครที่สัมผัสใกล้ชิดกับพลเอกเลิศฤทธิ์ในช่วงเวลาดังกล่าว
ขอความร่วมมือกักตัวสังเกตอาการและเข้ารับการตรวจหาเชื้อตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ขณะที่ในสภา ยังมีช่างภาพสื่อสารมวลชนติดเชื้อโควิดด้วยเนี่ยน้องไบร์ท
ใช่ช่างภาพของโทรทัศน์ช่องหนึ่งซึ่งเข้าไปปฏิบัติงานที่อาคารรัฐสภาเมื่อวันที่ 11 14 16 17 18 มิถุนาติดเชื้อโควิดค่ะทราบผล
ทราบผลเนี่ยเมื่อไหร่
เมื่อเช้าของวันที่ 25 เมื่อเช้าเมื่อวานค่ะหลังจากที่เข้ารับการตรวจหาเชื้อคือภรรยาเนี่ยติดก่อนภรรยาติดจากเพื่อนร่วมงานรู้ผลว่า
เช้าเมื่อวานนี้
23 แล้วตัวช่างภาพท่านนี้ก็ติดด้วยนะคะ
นะฮะ ก็แน่นอนครับเป็นจุดสนใจซึ่งหลายท่านก็คงต้องติดตามกันเรื่องนี้ว่า จะมีผลกระทบที่จะทำให้เกิดการลุกลามไประบาดหวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหเกิดคลัสเตอร์สภาขึ้นมาเนี่ยจะ